พร้อมแล้วค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณอุไรวรรณกลิ่นหอมนะคะผู้สื่อข่าวสาย การศึกษาสิ่งแวดล้อมนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่องสถานการณ์น้ำนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปิยพันธ์คุณเอกวินค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะทางนู้นฝนตกไหมคะคุณอุไรวรรณ
ไม่ตกเลยค่ะแต่บางช่วงเวลาประมาณช่วงเช้าเมื่อคืนมีฝนตกบ้างค่ะ
ตอนนี้ สิ่งที่ ประชาชนน่าอยากรู้ก็คือตอนนี้แนวทางการระบายน้ำของกรมชลเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ค่ะต้องพูดก่อนเลยนะคะว่าช่วงนี้ค่ะเราก็เข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้วเนาะเหมือนฝนมันจะมีตกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยอาจจะได้รับ
อืม
ผลกระทบมากที่สุดบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขังแต่ตรงนี้จังหวัดก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาพูดถึงสถานการณ์วันนี้นะคะที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะจากสถานีวัดน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะปริมาณน้ำเนี่ยที่ไหลผ่านอยู่ที่ 1,615 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตรงนี้น้อยกว่าวานนี้ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยต่ำกว่าตลิ่ง 3-4 เมตรตรงนี้ระดับน้ำยังทรงตัวอยู่เล็กน้อยนะคะยังไม่มีหมายถึงว่ายังแบบ ไม่น่าเป็นห่วงนะ แต่ถ้า
อืม
แผนของกรมชลประทานนะคะที่เขาคาดการณ์ว่าในวันที่3ถึงวันที่8เนี้ยมันจะมีฝนตกหนักในหลายๆพื้นที่กรมชลก็ได้แบบมีการเตรียมแผนเพื่อที่จะระบายน้ำด้านท้ายเขื่อนเพื่อรองรับปริมาณน้ำ อาจจะมีการปล่อยอยู่ที่ 1,600 ถึง 1,700 ลูกบาศก์เมตรแต่ถ้าหากมีการปล่อยน้ำถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยกรมชลประทานจะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้า
ค่ะ
อาจจะมีพื้นที่ที่รับผลกระทบอย่างหนักเนี่ยเราคาดการณ์ได้ว่าจะมี 11 จังหวัดนะคะแต่ตรงนี้กรมชลก็ได้มีการประสานระดับท้องถิ่นได้มีการแจ้งเตือนประชาชนเตรียมพร้อมรับมือตรงนี้ไว้แล้วค่ะ
อืม แล้วอย่างมีเขื่อนไหนที่กรมชลเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะในช่วงนี้ที่มีฝนตกหนักแต่ว่า มีการปรับเพิ่มหรือปรับลดการระบายน้ำยังไงบ้างอะคะคุณอุไรวรรณ
ค่ะแต่ตรงนี้เห็นจากการสอบถามรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะภาพรวมของเขื่อนอ่างเก็บน้ำตรงนี้ ยังอาจจะมีแบบสูงกว่าปีที่แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังสามารถรับน้ำได้อีกเกือบ 27,000 ล้านลูกบาศก์เมตรอยู่นะคะคุณปิยพันธ์ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงมากนักแต่ยังไงเราก็ต้องติดตามสถานการณ์ในช่วง สัปดาห์นี้ค่ะว่าฝนจะตกลงมามากน้อยเพียงไหนอะค่ะแต่ตรงนี้กรมชลประทานก็ได้มีแผนเตรียมพร้อมไว้แล้วอย่างที่ได้กล่าวไว้อะค่ะว่าถ้ามีการปล่อยน้ำสูงถึง
อืม
2,000 ลูกบาศก์เมตรอะค่ะจะมีการแจ้งเตือนให้กับประชาชนโดยเฉพาะริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็พื้นที่นอกคันกั้นน้ำอะค่ะให้ได้นำของสิ่งมีค่าขึ้นไว้เพื่อลดผลกระทบของประชาชนให้ได้น้อยที่สุดนะคะ
อืม แล้วกรมชลประทานเองค่ะได้มีการเหมือนแจ้งไหมคะว่าปีนี้สถานการณ์น้ำภาพรวมอะเป็นยังไงบ้างมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมอันตรายหรือน่ากลัวเหมือนที่บางคนอาจจะกังวลเหมือนในปี54ไหมคะคุณ
ค่ะแต่ตรงนี้ที่อย่างที่บอกอะค่ะว่าเคยสอบถามรองอธิบดีค่ะรองอธิบดีก็บอกว่าปีนี้อาจจะฝนมากแต่ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงมากนักอะค่ะเพราะว่าจากพายุที่เข้ามา5
อืม
ครั้งอะค่ะที่ส่งผลก็ทำให้บางพื้นที่น้ำท่วมแต่ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วอะค่ะคุณปิยพันธ์แต่ตรงนี้ก็อยากจะย้ำเตือนประชาชนนิดนึงอะค่ะให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะกว่า
อืมค่ะ อืม
ฝนจะหยุดก็เดือนหน้าเลยค่ะเดือนตุลาคมกว่าจะสิ้นสุดฤดูฝนค่ะ
อืมยังไงเราก็ยังต้องติดตามนะคะเพราะว่าเนาะปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็คือที่พูดไปก็คือพายุที่จะเข้ามาว่ามีมากน้อยแค่ไหนด้วย
อืมนะครับ
ใช่ค่ะเราคาดการณ์ไม่ได้ค่ะ
อืม อืม